สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Max Factory ครับ ในวันนี้ครับเราจะพาทุกท่านออกห่างมาจาก Kamen Rider สักนิดหนึ่งโดยวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับสงครามอวกาศ ซึ่งก็คือกันดั้มครับ โดยของเล่นของสะสมที่ผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ครับ ก็จะเป็นของเล่นจากลาย Candy Toy ที่มีชื่อชุดว่า The Gundam ชุดที่ 2 ในสมัยก่อนนะครับ ผมได้เห็นโฆษณาของ Candy Toy ในชุดของ The Gundam เนี่ยด้านหลังนิตยสาร Hobby and Toy ซึ่งตอนนั้นน่าจะเป็นการนำเข้าโดยบริษัท Big One แต่ชุดที่ 2 ในวันนี้ครับ ผมได้มาจากกลุ่มเสนอราคากลุ่มหนึ่ง ซึ่งได้มาในราคาไม่แพงครับ 1 กล่องไม่เกิน 1 ใบแดง เท่านั้น โดยหน้ากล่องโดยรวมครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปสลับมุมกล้องเพื่อรับชมตัวแพ็กเกจจิ้งและตัวสินค้าที่อยู่ด้านในอ๋อสำหรับชุดนี้นะครับ ผมได้มาไม่ครบครับ ได้มาแค่3 number เท่านั้นขาดอีก2 number แต่เราก็จะรีวิวให้ท่านดูใน3 number ที่เรามีก่อนนะครับสำหรับอีก2 number นั้น ถ้าหาได้เดี๋ยวจะรีวิวตามมาอีกที แต่ในวันนี้รับชมไปแค่นี้ก่อนนะครับ ไป สำหรับ Candy Toy The Gundam นะครับ ตัว packaging เนี่ยจะเห็นว่าในทุกๆกล่องนั้นจะมีลักษณะหน้ากล่องที่เหมือนกันหมดเลย อย่างเช่น The Gundam ของชุดที่ 2 นะครับ ด้านหน้ากล่องก็จะเห็นว่ามีการใช้ Turn A Gundam อยู่ครึ่งซีกด้านบนแล้วก็ใช้ Zeta Gundam อยู่ครึ่งซีกด้านล่าง ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองเจาะกล่องแต่ละกล่องกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ กล่องแรกของซีรีส์นี้กันก่อนนะครับสำหรับกล่องแรกของซีรีส์นี้ก็คือกล่องนี้ครับ Turn A Gundam เราดูตรงไหนว่าเป็น Turn A Gundam ครับ โดยส่วนใหญ่แล้วตัวกล่องนั้นนะมันก็จะมี ชื่อของตัวสินค้าบ่งบอกไว้ด้านข้างนี้ครับ แล้วก็ถ้าจะสังเกตดีๆตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของ 20 ปีกันดั้มด้วย โอ้ตั้งแต่สมัยปี 1999 เลยนะครับ 20 ปีกันดั้ม ทีนี้เรามาดูด้านข้างของกล่องครับ ด้านข้างของกล่องด้านแรกครับ ด้านนี้เราก็จะเห็นว่าก็จะมีภาพเป็นลายอาร์ตของตัวสินค้าที่จะถูกบรรจุภายในกล่องครับ สังเกตว่ากล่องนี้ก็จะเป็น Turn A Gundam และด้านล่างนี้ก็จะเป็นราคาของซีรีส์นี้ครับ ราคาของเซตนี้ก็จะอยู่ที่กล่องละ 200 เยน ถัดมาในด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นภาพข้อควรระวังต่างๆ แล้วก็ ภาพของสินค้า ในเซตนี้ครับที่ มีการทำสีออกมาอย่างสวยสดงดงาม แต่สินค้าจริงภายในกล่องไม่ได้สีแบบนี้ครับ สินค้าจริงภายในกล่องก็จะเป็นพลาสติกฉีดสีเดียวกันมาเลย แล้วตกแต่งด้วยสติกเกอร์ หลักๆ ก็จะเป็นแค่นั้น เรามาดูด้านข้างอีกข้างครับสำหรับด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น line up ของสินค้าภายในเซตนี้ครับ ก็จะมีหมายเลขหนึ่งก็จะเป็น Turn A Gundam แล้วก็ Zeta Gundam Hyaku Shiki เกลกุ๊กของชา แล้วก็เกลกุ๊กธรรมดา ทีนี้โอ้โหเซตนี้รู้สึกว่าเซตนี้เหมือนจะเป็นติ่งท่านชาครับ มี mobile suit ของท่านชาถึง2ตัวด้วยกันเลย ทีนี้ถ้าเป็นกล่องของตัวอื่นล่ะเรามาดูกล่องของ Zeta Gundam ครับ กล่องของ Zeta Gundam ด้านข้างก็จะมีชื่อของ Zeta Gundam อยู่ครับ ในส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูปลาย art ของ Zeta Gundam ด้านหลังไม่มีอะไรเหมือนกันอ๋อสิ่งที่ลืมบอกอีกอย่างก็คือด้านบนครับด้านบนของกล่องก็จะมีชื่อของสินค้าที่อยู่ภายในกล่องด้วย ทีนี้ โดยรวมแล้วชื่อของสินค้าที่ถูกติดบน packaging เนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพียงเพราะว่าเขาอาจจะทำขายเน้นผู้ใหญ่เป็นหลักครับเพราะว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยคงจะไม่ได้สังเกตว่าตัวไหนเป็นตัวไหนก็คงจะหยิบกันผิดผิดถูกถูกครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ที่โตขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะรู้ว่าชื่อนี้เป็นตัวนี้ชื่อนี้เป็นตัวนี้ กลุ่มเป้าหมายน่าจะเป็นผู้ใหญ่ เป็นหลัก ทีนี้ฝากล่องด้านบนนะครับเราก็จะเห็นว่ามีการใช้ชาเกลกุ๊กติดอยู่ด้านบนเลย ทีนี้ฝากล่องด้านล่างก็จะเป็นภาพของ Hyaku Shiki บอกแล้วเซตนี้เป็นของติ่งท่านชาครับเพราะว่ามีเฉพาะของบริสุทธิ์ของท่านชาก็ปากไป2เครื่องแล้วครับ แต่ให้สังเกตดีๆอีกทีนะครับว่าไอ้ด้านที่ว่ามีการระบุว่าเป็นตัวไหนในกล่องจะมีข้อมูล setting status ของตัวบริสุทธิ์ตัวนั้นๆ แปะไปให้ด้านข้างด้วย ถัดมาอีกกล่องหนึ่งนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น Hyaku Shiki แล้วก็มี status ชื่อด้านบนก็จะเป็น Hyaku Shiki เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะ สินค้าในแต่ละกล่องกันเลยครับเราก็จะเริ่มจาก สินค้า กล่องหมายเลขหนึ่งซึ่งก็คือ Turn A Gundam ครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวสินค้านั้นถูกแกะหรือยัง แต่ถ้าได้เป็น unplay ก็คงจะดีไม่น้อย แต่จากที่สังเกตสภาพกล่องครับผมคิดว่าน่าจะเป็นกล่องแบบ unplay ไม่เคยถูกแกะนะครับ ผมแกะมาแล้ว อ๋อจะเห็นว่ามันมีการ run number เป็น number 11นั่นก็เพราะว่าเขามีการนับตัวสินค้าชุดนี้ทั้งชุดที่1และชุดที่2รวมๆกันไปครับตัวนี้ก็จะตกอยู่ที่หมายเลข11แต่ก็ จะอยู่เป็นหมายเลขฮะในนี้ไม่เขียน02แยกถูกไปเนี่ย ไม่เป็นไรเปิดดูก่อน เมื่อแกะออกมาแล้วอ๋อโอเคเป็นแบบ unplay ครับ ขนมยังอยู่ดีตัวสินค้าจะถูกผลิตออกมาในรูปแบบพลาสติก ABS จะต้องนำมาตัดแผงประกอบทีนี้จากการที่สังเกตด้วยสายตานะครับ สินค้ามีลักษณะของเนื้อพลาสติกค่อนข้างเหมือนกับพลาสติกที่ใช้ผลิตพาโมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะตัวแผงมาเช็คกันก่อนนะครับ ว่าจะมีกี่แผงอะไรยังไงครับ ตัวสินค้าจะถูกผลิตออกมาด้วยกันทั้งหมด 2 แผงครับ โดยที่ตัวสินค้านั้นจะมีการแถมสติกเกอร์มาตกแต่งให้ตัวชิ้นงานดูมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แล้วก็สินค้าจะเป็นพลาสติก มาแบบ2สีครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะครับ ตัวชิ้นงานก็จะมีลักษณะขนาดประมาณ1:200นะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิด ส่วนตัวนั้นนะครับ ก็จะมีจุดขยับอยู่ที่ส่วนหัวไหล่ ส่วนหัว ต้นขาและข้อเท้าแต่หลักๆแล้วจุดขยับมันไม่ได้ทำมาเพื่อให้ขยับครับมันทำมาเพื่อไว้ใช้ประกอบเท่านั้นเอง ก็โดยรวมแล้วเล็กมากครับ แต่ว่าดีเทลต่างๆ ก็ใส่มาได้พอประมาณเหมาะสมกับขนาด เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องถัดไปกันเลยนะครับ ไป สำหรับกล่องถัดไปที่ผมได้ทำการแกะนะครับ ก็จะเป็น Zeta Gundam ครับ มากล่องนี้ก็แน่นอนว่าน่าจะเป็นอันเพครับ มีหมายเลขบอกว่าเป็นหมายเลข 12 เราอยู่ ส่วน 002 ตัวนี้น่าจะมาจากคำว่าชุดที่ 2 ครับ สินค้าถูกเก็บไว้ในซีลอย่างดี ขนม ยังอยู่ดีครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปครับว่าใบ manual เขาจะถูกพิมพ์ไว้ด้านในกล่องเหมือน candy toy ในรายอื่นๆครับ ในตัว Zeta Gundam นั้นมีการฉีดสีพลาสติกอยู่หลายสีด้วยกันซึ่งจะมีสีแดงเพิ่มเข้ามา ซึ่งต่างจาก Turn A Gundam เมื่อสักครู่นี้ว่าจะมีเฉพาะสีขาวและสีน้ำเงิน แต่ Zeta Gundam มีถึง4สีด้วยกันครับ เรียกว่าละเอียดสุดๆกันไปเลย เดี๋ยวผมจะมาแกะแผงพลาสติกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งนะครับ ไป สำหรับตัวสินค้านะครับจะถูกทำออกมาด้วยกันทั้งหมด2แผงด้วยกัน โดยจะมีแผงที่มีสีขาวสี ดำแล้วก็สีน้ำเงิน กับอีกแผงหนึ่งก็จะเป็น สีขาวและสีแดง โดยจะมีการแถมสติกเกอร์กระดาษมาให้ซึ่งไว้ใช้สำหรับติดตกแต่งตัวสินค้าให้ดูมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบกันก่อนเลย ไป ก็ประกอบเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัว Zeta Gundam ในตัว Zeta Gundam นะครับ ก็จะไม่มีการแถมโล่มาให้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถแปลงร่างเป็นเวฟไรเดอร์ได้ ก็จะมาเป็นตัวแข็งๆยืนทื่อๆเลยแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ insert ภาพให้ดูหลังจากที่ว่าเราแกะกล่องที่ 3 กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องสุดท้ายในเซตนี้ที่ผมมีกันเลยนะครับ ไปสำหรับกล่องสุดท้ายในซีรีส์นี้ที่ผมมีก็คือตัว Hyaku Shiki ครับ ก็จะเป็นแบบ unplay อีกเช่นกัน เราทำการแกะเป็นครั้งแรกเพื่อให้ท่านผู้ชมทางช่องเราได้รับชมกันเลยทีเดียวครับ ที่ฝากล่องก็จะมีหมายเลข 13 ติดอยู่แล้วก็ตัวเลข 002 เมื่อเปิดกล่องออกมาครับ ก็จะเห็นกับแผงพลาสติกด้านใน แผงพลาสติกด้านใน ก็ยังอยู่ในซีลอย่างดีครับ แต่ว่ารู้สึกว่าสีเหลืองไม่ค่อยเหมือนสีทองเท่าไหร่ เป็นสีเหลืองอ๋อยเลย ขนมยังอยู่ในซองแบบปกติเลยครับ ใบแมนนวลก็จะถูกพิมพ์ด้านในกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปแกะตัวแผงเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนเลยนะครับ ไป สำหรับตัว Hyaku Shiki นะครับจะถูกทำออกมาด้วยกันทั้งหมด 2 แผงด้วยกัน โดยแผงแรกนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนที่เป็นสีน้ำเงินฉีดออกมาด้วย แล้วก็ส่วนแผงที่ 2 ก็จะเป็นสีเหลืองล้วน แล้วก็จะมีการแถมสติกเกอร์กระดาษมาให้ติดตกแต่ง เพิ่มเติมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการประกอบกันให้ดูเลยนะครับ ไป ก็ประกอบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Hyaku Shiki สำหรับ Hyaku Shiki นั้นก็จะมีลูกเล่นการขยับเหมือนกับ 2 ตัวแรก ซึ่งก็หลักๆแล้วไม่ได้ทำเพื่อขยับครับทำมาเพื่อให้ต่อได้เล่นแค่นั้น ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปรับชมภาพ insert ของสินค้าแต่ละตัวกันเลยครับไป โดยส่วนตัวแล้วครับผมคิดว่าของเล่นรายนี้เป็นอีกรายนึงที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับเนื่องด้วยว่าเป็นของเล่นที่ประกอบง่ายและก็มีชิ้นส่วนไม่มากนักน้องๆหนูๆก็สามารถประกอบเล่นได้ หรือนักสะสมมือเก่าหรือผู้ใหญ่ถ้าเกิดอยากจะหามาจับจองหามาหยิบจับ ก็เป็นของเล่นที่มีไว้ในครอบครองแล้วไม่น่าเกลียดเลยทีเดียว หรือหลายท่านถ้าเกิดไม่ชอบสีที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็สามารถนำไปทำสีใหม่ได้ตามสไตล์ท่าน หรือจะทำสีตามเนื้อเรื่องก็ เป็นได้ เรียกได้ว่าของเล่นชุดนี้นั้นสามารถต่อยอดความสนุกได้ไม่รู้จบกันเลยทีเดียวครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราได้ หรือถ้าใครอยากให้ความคิดเห็นของตัวเองนั้นเป็นที่โดดเด่นนะครับ ทางช่องของเราก็มีระบบ Super Thanks ให้ท่านได้เลือกสนับสนุนกันอีกหนึ่งช่องทางครับสำหรับในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ